มามาคุยกันต่อเรื่องซาวน่านะคะ ซาวน่าที่งวดไปที่แล้วก็ไปที่ดานังแต่วันนั้นไปวันพฤหัสแต่ไปแป๊บเดียวนะ เพราะว่าก็จะมีเป็น ซาวน่าที่ดานังน่าจะมีตอนนี้ถ้าเป็นซาวน่าเกย์จะมีแค่ที่เดียว ที่เดียวนะคะที่ไปจาไปก็ อืม ก็มีตอนนั้นไปประมาณสักสี่โมง ซาวน่าจะเปิดประมาณสี่โมงจนถึงประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณประมาณนี้แหละ ซาวน่าก็จะมีห้อง steam กับห้องซาวน่าที่สำหรับประมาณจุได้ประมาณสิบคน วันนั้นไปก็มีคนท้องถิ่น คือคนเวียดนามประมาณสักสิบ สิบสาม สิบสี่คนได้ แล้วก็มีชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งน่าจะเป็นสองคนสิงคโปร์น่าจะเป็นสิงคโปร์คนหนึ่ง วันนั้นไปก็อืมก็ สิบห้านาทีก็ถือว่าประสบความสำเร็จไหมก็โอเคนะ ก็ส่วนมากก็จะได้ผู้ชายหุ่นหมีๆหน่อย ก็มีผู้ชายหน้าตาเด็กๆอีกคนนึง ถ้าไปซาวน่าก็แนะนำให้ไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าเป็นวัน จันทร์ถึงพฤหัสจะน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนดอง แต่ว่าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์น่าจะเป็นหนึ่ง หนึ่งแสน ห้าหมื่นดองประมาณนี้โดยประมาณ แต่ที่นู่นบอกเลยว่าค่าแกร็บถูกมาก แต่ถ้าเป็นร้านนวดนะ แนะนำ แนะนำ พอผู้ชายเวียดนามค่อนข้างที่จะเป็นคลีนหุ่นดีหน้าตาดี ก็อีกอย่างหนึ่งก็ราคามันไม่แรง ก็คือถ้า อืม แบบ ก็ว่ากันไป แต่ว่าทุกอย่างของเวียดนามก็ อืม ในความรู้สึกหรือมุมมองก็คนละแบบกัน แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ต้องการไปพักผ่อนนะโอเคนะ เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอารมณ์เหมือนพัทยา เมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วที่กำลังพัฒนา แต่โดยรวมที่ท่องเที่ยวก็เยอะ ร้านอาหารแนะนำเป็นซีฟู้ด ร้านเกาหลี ก็นั้นน่าจะเป็น เป็นอะไรที่แนะนำที่สุด ร้านเกาหลีก็น่าจะเป็นร้านบุฟเฟ่ที่ติดกับ ตัวหาดมีเคที่เถิบๆไปตรงนั้นน่ะ คือร้อยละเจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นคนเกาหลีนะ เพราะว่าคนเกาหลีที่นู่นน่ะค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะ เยอะพอจนร้านอาหารเกือบจะ เกือบจะหลายๆร้านมีภาษาเกาหลี ลองจากภาษาเวียดนามหรือภาษาอังกฤษ ที่นู่นคนเกาหลีค่อนข้างเยอะ ถ้าใครจะไปหาผัวเกาหลีก็ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีค่ะ ไปแค่เวียดนามนี้ก็พอไปดานังไปโฮจิมินห์ก็น่าจะมี คลิปนี้ก็ไปรอบที่สอง เดี๋ยวจะรีวิวรอบ รอบนี้ก็น่าจะรีวิวเยอะหน่อย ก็จะมีคลิปวิดีโอด้วยนิดหน่อย นะ เพราะงวดที่แล้วไปแบบไปครั้งแรก เราก็ไม่รู้ว่าเราจะควรจะไปเที่ยวที่ไหน มีแผนไปที่ไหนหรือเปล่า ควรที่จะต้องนั่งกินตรงไหน มีผู้ชายตรงไหน แต่อย่าไปคาดหวังที่ดานัง เพราะดานังไม่ค่อยมีผับเกย์ แต่ ในแอปบอกเลยฉ่ำมาก ฉ่ำจริงๆ ถ้าใคร มีแอปที่ของหาผู้เกย์นะบอกเลยว่าฉ่ำ คุณต้องมีความสามารถจริงๆ ฉ่ำมาก รับรองอยู่น้อยๆก็คือวันหนึ่งอ่ะ สามสี่คนเนี่ย จิ๊บจิ๊บ บอกเลย ทริปนี้ไปกับเพื่อนสามคน แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะยืนหนึ่งในเรื่องฉ่ำนะ ก็เดี๋ยวจะเมาท์มอยในที่ดานังให้ฟังอีกรอบหนึ่ง แล้วเจอกันที่ซาวน่าที่ดานังนะ